ว่าสิเฮ็ดน้อยๆมันบ่น้อยแล้วนี่ ว่า คิดฮอดผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าเฮ็ดให้กิน ครับผมสวัสดีครับพบกับชาแนลบ้านๆคือเก่าครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดซุบบักเขือครับอยากกินซุบบักเขือ นะครับ ว่าจะเฮ็ดตั้งแต่มื้อวานพู้นล่ะแต่ว่า ตื่นสวย <laughs> เลยบ่ได้เฮ็ดเลยทอดไข่กินซื่อๆครับ เลยสิมาเฮ็ดมื้อนี้แหละมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ ซุบบักเขือใส่ปลาทูครับใส่ปลาทู ว่าสิใส่ปลาทูหลายๆนะครับจั่งสิแซ่บ เดี๋ยวเริ่มคั่วพริกก่อนเลยครับ เห็นบ่ จังหวะนี้ครับเราคั่วพริก คือจั่งสิเผ็ดนี่แหละพริก <laughs> ส่งหลายๆอยู่ คั่วมันหอมๆจักหน่อยครับ แต่ถ้ามีไฟ เตาถ่านก็จี่ก็สิหอมกว่านี้อยู่ครับแต่ว่าผมบ่มีดอกมันอยู่ในห้อง กระเทียม บักพริกแล้วก็หอมแดงนะครับที่เอาใส่ ครับผมจังหวะนี้ก็ว่าพอแล้วล่ะครับ หอมแล้วเอาไปดิ ตักใส่โคกนะครับ ตักใส่โคกรอตำเลย ใส่น้ำต้มมะเขือครับ หยอดน้ำปลาร้าครับ เพื่อว่าจะให้มันเข้ากับมะเขือนะครับน้ำปลาร้าเดี๋ยวเราจังสิเอามาใส่ตอนตำอีกเทียนึงนะครับน้ำปลาร้า เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดครับ ครับผมจังหวะนี้น้ำเดือดแล้วก็ใส่บักเขือเลยครับ พอดีละมั้งถ้วยหนึ่งพอดีครับถ้วยน้อยๆผมก็สิใส่ปลาทูพร้อมเลยครับ บางคนก็จะเอาทอดนะครับเอาปลาทูไปทอดมันจังหอม เอาไปทอดเอาไปปิ้งนะครับแต่ว่าผมบ่มีเตา มันก็ต้มใส่กันเลย ปิดฝาไว้ครับ จังหวะนี้เราก็มาตำ พริกครับ เผ็ดบ่เนาะนี่เนาะ ตำแห้งก็ไว้นะครับมันอยู่ในห้องรบกวนกระเจ้า ครับประมาณนี้ครับเอาประมาณนี้แหละ มันเสียงดังเดี๋ยวรบกวนเขาเจ้าครับเพื่อเขาเจ้าบ่ทันตื่น ครับผมจังหวะนี้ บักเขือกับเปื่อยแล้วนะครับปลาทูก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวที่แกะปลาทูใส่ก่อนนะครับ ปลาทูลงต่ำซะก่อน โอ้ฮ้อน โอ้ช้อนอยู่ไสวะ โอ้ปลาทูเนื้อแน่นดีขนาดครับ แต่ว่าระวัง <laughs> ขีบ ใส่มือเลยนะครับล้างแล้วละมือเนี่ย <laughs> กินผู้เดียวดอก ถ้าเอาปลาทูไปทอดนะครับมันถิดหอมแล้วก็หัวปลาทูนี่เฮา กินได้อีกแซ่บหัวปลาทู ทอดกรอบๆ โอ้ยอดไข่ปะ โอ้ย โอ้ปลาทูไข่ครับ ไข่ปลาทู ใส่ปลาทูได้หลายเลย แซ่บ ที่จริงเฮ็ดแบบนี้เราเฮ็ด2เมนูก็ได้เด้อครับ แบ่งออกแล้วก็ใส่น้ำต้มปลาร้านี่แหละมันก็สิเป็นป่นปลาทูแล้ว แต่ว่าปลาทูเฮาหลายครับ3ตัวนี่ ท้องบ่ดอกก้างหลาย ครับประมาณนี้ ตำก่อน ใส่บักเขือเลยครับ ใส่เลย ใส่ทีเดียวเลย อ๋อ <laughs> ว่าจะเฮ็ดหน่อยๆหลายด้วยเนี่ย ยั่วยั่วครับตำแห้งบ่ได้ ยั่วยั่วครับยั่วยั่ว เมนูง่ายๆบ้านๆครับเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินผู้เฒ่ามักหลายนี่ ใส่กับผักผู้เฒ่ามากินครับ มากินกับผัก นะครับก็จะตำประมาณนี้แหละปรุงรสครับบัดนี้ น้ำปลา น้ำปลาร้าครับ พอซะก่อน เดี๋ยวต้องชิมใหม่ครับ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย นัวนัวไหมครับให้มันเข้ากัน ชิมครับบาดนี้เดี๋ยวขอชิมกับเขาเด้อ ปั้นเขาก่อน ชิมเด่นๆมันจังไดบุ ชิมก่อน ชิมครับ ไก่เคียงไก่เคียง เพิ่มน้ำปลาร้าหน่อยนึงครับ ปลาทูปลาทูสุดยอดครับปลาทูพอดีเลย ใช้ผักครับ เหี่ยวไปแล้วผักซื้อมาแช่ตู้ไว้ครับ ต้นหอม สะระแหน่ครับ ชีหอม ใส่เลย ยั่วไหมครับบาดนี้ ประมาณนี้ครับ ใส่ถ้วยเลยโอ้ มาจีเฮ็ดหน่อยๆมันบ่หน่อยแล้วนี่ ว่า คิดฮอดผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าเฮ็ดให้กิน ใส่กับยอดผักเกษตร ห้อยออกมาหยัง นี่ครับ ทุบบักเขือ เดี๋ยวที่แต่งหน้าให้เบิ่ง แต่งหน้าซุบบักเขือได้ว่ามันแต่งหน้าคน โอ้ย ผักอันนี้คือเหี่ยวเถอะ ครับประมาณนี้ครับ ผักมันเหี่ยวไปครับกินข้าวนำกันไปเลย ครับผมกับประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูซุบบักเขือง่ายๆนะครับ <laughs> วันหยุด ผมยังเฮ็ดกันนี่แหละคลิปคือเก่าหั่นล่ะ โอ้เฝ้าไว้โดนเราแข็งเลย ขนาดหนึ่งได้ไหมครับมาครับกินข้าวนำกันไปเลย ซุบมะเขือ บ่ได้กินโดนนะครับ กับไข่ครับต้มไข่บ้องต้มตอนหนึ่งเขาแล้ว ซื้อกินกับบ่แซ่บเลยครับ เฮ็ดเอาเลย รวมผัก กับผักขา ลืมเอาบักแตง ไม่ได้ขาดบักแตงบ่ได้ครับ หวานดีบักแตง ว่าจะเฮ็ดหน่อยๆถ้วยบักใหญ่เลย ว่าสิแกงปลากระป๋องครับ บ่มีผักอีตู่ แล้วบ่ได้แกงซ้ำ แกงสดน้ำมันร้อน นัวดีครับใส่บักทั่วใส่บักทั่วหลาย ห้องเทิง เขาเจ้าเฮ็ดมากินคือกันครับ แต่ผมอยู่ข้างล่าง ตะกี้ก็อยู่ข้างเทิงนะครับย้ายลงมา เทิงมันร้อน มีอยู่สองชั้น อาหารจานเดียว นี่ครับกินง่ายๆ ต้มไข่มันแตกครับ เอา บ่ได้ลงตอนน้ำมันเย็นๆครับ น้ำมันร้อนแล้วเอาลงมามันเลยแตก ฮ้อน ตึงแล้วหนังท้อง เอาละครับ คลิปนี้ครับ จะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ โอ้ อากาศร้อน เฮ็ดมากินแล้วก็มากินนะครับ <coughs> เหงื่อหยอดโปกๆเลยนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแล้วครับ แล้วก็กดติดตามให้นำแน่นะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ